โรมานทัวร์ฉ่ำๆ Yunnan ดินแดนแห่งแสงอาทิตย์สีทองที่ซึ่งวัฒนธรรมหลอมรวมกับธรรมชาติอย่างกลมกลืน เอกลักษณ์ประเพณีของชนเผ่าจีนใต้แผ่นดินอุคมสมบูรณ์อาหารหลากหลายบรรยายไม่ไหวต้องมาดูกันเอง เริ่มที่คุนหมิง เมืองแห่งฤดูใบไม้ผลิ The Spring Country บินมาก็ได้รถไฟก็ดีจากสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวผ่าน สิบสอง ปันนาสุดสถานีคุนหมิง เมืองหลวงจีนตอนใต้ที่ได้ชื่อว่า เมืองแห่งฤดูใบไม้ผลิชั่วนิรันดร์ ที่กลางใจกลางของมณฑลขอชวนชม Old street คุนหมิง ถนนสายเก่าแต่เก๋สิริรวมอายุถนนสายนี้เกือบพันปี เป็นถนนที่รวบรวมทั้งความทรงจำและเรื่องราวมากมาย ของเมืองคุนหมิงเอาไว้ได้อย่างมีเสน่ห์ คงไว้เรื่องราวดีๆจากอดีตจวบจนปัจจุบัน ตามนิยาม เก่าเก๋าเก๋เทชิก วันรุ่งมุ่งหน้าสู่ซีโจวหมู่บ้านโบราณแห่งมนต์เสน่ห์ชนเผ่าไป หมู่บ้านโบราณริมทะเลสาบเอ๋อไห่ บ้านและอาคารแบบชนเผ่าดั้งเดิม โดดเด่นด้วยซุ้มประตูแกะสลักอันแสนวิจิตร ร่วมอินกับวิถีชีวิตแบบดั้งเดิมช้าและเรียบง่าย ลองชิมชาซานเต้า Three Courses Tea อันเป็นพิธีกรรมต้อนรับอันเป็นเอกลักษณ์ รายล้อมด้วยทุ่งเขียวขจี เดินเล่นได้เย็นใจ ถึงช่วงเวลาของอาหารกลางวัน จัดกันไปที่โค้งตัวเอส มนต์เสน่ห์แห่งทะเลสาบเอ๋อไห่ จุดที่ถนนตัดกับขอบน้ำเกิดเป็นโค้งถนนรูปตัวเอสที่งดงาม พ่านซีคือจุดถ่ายภาพในฝันที่ผืนน้ำสะท้อนเงาภูเขาชางซาน พร้อมปลดปล่อยความรู้สึกอันเป็นอิสระ รอชมดวงอาทิตย์จมน้ำที่หลงคาน จุดชมพระอาทิตย์ลับขอบฟ้าเหนือยอดเขาชางซาน แล้วเข้าสู่เมืองโบราณต้าหลี่ ค้างคืนกับที่เมืองนี้ ย้อนประวัติศาสตร์อันเป็นต้นกำเนิดอาณาจักรน่านเจ้า เช้าที่ต้าหลี่เมื่อพร้อมเดินทางมุ่งสู่ลี่เจียง เยี่ยมชมพื้นที่ชุ่มน้ำอนุรักษ์ธรรมชาติล่าซือไห่ ทะเลสาบบนที่ราบสูงที่ตั้งอยู่ทางใต้ของภูเขาหิมะมังกรหยก ไม่ไกลจากจากเมืองเก่าลี่เจียง ทะเลสาบมีน้ำใสนิ่งราวกับกระจกเงาสะท้อนภาพภูเขาที่ตัดท้องฟ้าสีคราม บรรยากาศเงียบบริสุทธิ์รู้สึกได้ถึงความนิ่งพร้อมชาร์จพลังจากธรรมชาติ พักค้างที่เมืองลี่เจียง เช้าวันสุดท้าย ก่อนกลับแวะชมตลาดจงอี้ ตั้งอยู่บริเวณมุมตะวันตกเฉียงใต้ติดกับเมืองโบราณต้าเหยียน เป็นตลาดสดขนาดใหญ่ที่สุดของลี่เจียง เยี่ยมชมสำรวจจับจ่ายซื้อของสดของแห้งของที่ระลึกของคนท้องถิ่นอย่างชนเผ่านาซี แล้วมุ่งสู่สนามบินเพื่อกลับไทย เที่ยว Yunnan สุขสนุกจนอยากอยู่นาน